คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพามาชมล้อแม็กนะครับในส่วนของตัวขอบ สิบหก นิ้วนะทุกคนที่เราจัดใส่กับตอนเดียว สองจุดแปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อแต่งเป็น จี อาร์ เอส นะทุกคน และที่สำคัญนะทุกคนซีรีส์ใหม่ยางใหม่ทุกคน BF Goodrich โคตรเจ๋งทุกคนมาดูนี่เลย นี่เราจัดใส่แล้วทุกคนล้อ สิบหก ใส่ยาง BF นะทุกคน ตัวนี้นะทุกคน สองหกห้า เจ็ดห้า นะทุกคนช่วงล่างเดิมๆใช้งานได้เลย ไม่ต้องเซ็ตช่วงล่างนะทุกคนไม่ต้องใส่โช้คไม่ต้องใส่ก้อนหนุน ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยอย่างเจ๋งทุกคน นี่ จัดใส่แบบนี้ทุกคน ใส่ล้อ สิบหก ขับตอนเดียว ไม่ใส่ BF Goodrich ไม่อายเขาเลยทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยทุกคน แล้วก็จะให้ดูเปรียบเทียบนะทุกคนกับยางอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ นะทุกคน นี่เลย เป็นยางไคจูนะทุกคนเป็น all terrain นะทุกคน ถ้าเกิดว่างบน้อยหน่อยนะทุกคนจัดใส่แบบนี้ก็ได้ทุกคนช่วงล่างไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคน นี่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยัดใส่กับล้อ สิบหก สวยๆทุกคนนะเพราะปกติเดิมๆของเรานะทุกคนเราก็จะแต่งใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด อยู่แล้วนะทุกคน ที่ช่วงล่างเดิมๆได้ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนล้อแม็ก จี อาร์ เอส ที ศูนย์ หนึ่ง ใส่ยางลาด้า สองหกห้า ห้าสิบ ใครที่สนใจนะทุกคนแต่งประมาณนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวจัดให้ทุกคนอย่างเจ๋ง